พรีวิวรถที่คนไทยอยากให้เข้าประเทศไทยที่สุดนะครับ ของ Honda อินเดียนะ กับรถที่อยู่ข้างหลังผมนี้เลยก็คือ CB สามห้าศูนย์ ครับ ซึ่งจะมี สอง line up ด้วยกันก็คือตัว CB สามห้าศูนย์ เฉยๆ ที่เป็นโมเดลแบบคลาสสิกนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ H'Ness นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแนวโมเดิร์นขึ้นมาละ เดี๋ยวเราพามาดูกันครับ โอเค เดี๋ยวผมเริ่มที่คันนี้ก่อนเลยนะครับ CB สามห้าศูนย์ ครับ อ่ะ ดีไซน์ของเขาฮะ ถ้าพูดตามตรงคือเขาเป็นคู่แข่งของตัว Royal Enfield สามห้าศูนย์ เลยนะครับ เป็นแนวแบบคลาสสิกแบบนี้นะ อ่ะ หลักๆเลยก็คือเรื่องของหัวใจเครื่องยนต์ของเขาครับ เป็นเครื่องยนต์แบบหนึ่งสูบนะครับ เป็นหม้อลมนะ อ่ะ เหมือนกัน สามร้อยสี่สิบแปด ซีซี แล้วก็ในเรื่องของงานดีไซน์เนี่ย จะเป็นไฟหน้ากลม อ่า เป็นไฟหน้ากลมนะครับผม แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวก็เป็นไฟเลี้ยวกลมเหมือนกันนะครับ ชุดไฟนี่คือเป็นแบบว่า Full แอล อี ดี เลยนะ เพราะว่ารถที่จำหน่ายในประเทศอินเดียนะครับ ต้องบอกว่าหลายรุ่นเนี่ยจะเป็นไฟแบบหลอดไส้อยู่เลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยครับเขาจำหน่ายใน Big Wing นะ ไม่ใช่ Red Wing คือบ้านเราจะเรียกว่า Wing Center ที่นี่จะเรียกว่า Red Wing นะครับสำหรับจำหน่ายรถเล็กของ Honda แต่ว่าตัวหลาดสามห้าศูนย์เนี่ยจะไปวางขายใน Big Wing นะครับ เพราะว่าที่เนี่ยเขานับ Big Bike ที่ สามร้อย ซีซี ขึ้นนะ ถือว่าเป็นตลาดบนแล้วนะครับผม นี่ดีไซน์ถังน้ำมันนะครับ ประมาณ สิบห้า ลิตรนะครับ ทรงแบบคลาสสิกอย่างนี้เลย แล้วก็มีติดในส่วนของยาง grip tank ด้วย คันนี้นะครับ เบาะนั่งที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีพนักพิงหลังเพิ่มขึ้นมา แล้วก็จะมีในส่วนของตะแกรงนะครับทางด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่ามีไว้ทำไม ก็คือต้องบอกว่าที่อินเดียเนี่ยเขาเผื่อไว้ให้แบบสุภาพสตรีซ้อนแล้วก็แบบไขว้ขาออกมานะครับ ทางด้านข้างฝั่งซ้ายอย่างเงี้ยก็จะสามารถแบบว่าวางเท้าได้เต็มที่แทนพักเท้านะ แล้วก็กันในเรื่องของแบบพวกกระโปรงหรืออะไรเงี้ยครับไปติดล้อ แล้วก็พวกโซ่สเตอร์พวกนี้มันจะเกิดอันตรายได้นะครับอ่ะเขาก็เลยมีเห็นให้เห็นเป็นมาตรฐานนะในรถมอเตอร์ไซค์ของที่ประเทศอินเดียนะครับอ่ะแล้วเราจะเห็นได้ว่ามีการติดในส่วนของตัวล็อกหมวกกันน็อกที่บริเวณตะแกรงทางด้านซ้ายตรงโครงเหล็กตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ และมีเสริมในส่วนของตัว Crash Bar ที่บริเวณข้างเครื่อง รถคันนี้มากับตัวล้ออลลอยขอบ สิบเก้า นิ้วทางด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังเป็น สิบแปด นิ้วนะ โดยตัวระบบเบรกครับก็จะเป็นดิสเบรกพร้อม เอ บี เอส นะทั้งหน้า แล้วก็ทางด้านหลัง คือถ้าเป็นรถเล็กที่อินเดียส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะยังเป็นดรัมเบรกอยู่นะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นรถบิ๊กไบค์ของที่นี่แล้วล่ะอ่ะเขาก็จะให้เป็นดิสหน้าดิสหลังเลยนะครับของนิชชินนะ โช้คก็จะเป็นโช้คสปริงนะครับ โช้คสปริงคู่นะ แล้วก็ตรงนี้มีปรับ preload ได้นะครับอ่ะโดยการขันด้วยประแจคอม้าที่ด้านใต้ตรงนี้ เดี๋ยวพาขึ้นมาดูที่ด้านบนมาตรวัดกันบ้างครับ มาตรวัดเนี่ยก็จะเป็นถ้วยกลมนะ แล้วก็จะเป็นอนาล็อกผสมกับดิจิตอลครับนี่อ่ะบิดชุดกุญแจขึ้นมาฮะ ก็จะเห็นว่าตัวเลขความเร็วนะครับถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ตรงนี้เป็นอนาล็อกแล้วก็มีรายละเอียดเล็กๆนะครับ เป็นดิจิตอลที่อยู่ด้านในบอกตำแหน่งเกียร์นาฬิกาอัตราสิ้นเปลืองนะครับ โดยเฉลี่ยของแต่ละทริปนะ Real Time Trip A Trip B Total โวลต์แบตเตอรี่ระยะทางคงเหลือนะครับ ที่สามารถวิ่งได้จากน้ำมันที่มีอยู่ในถังตอนนี้ ก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เน้นลูกเล่นอะไรเยอะมากอ่าแล้วมีนี่ด้วยครับ อันนี้จริงๆน่าจะเป็นช่องช่อง ยู เอส บี นะ แต่เหมือนเอ่อตัวนี้จะไม่เออดูเหมือนจะไม่มีนะครับ ไม่มีนะ แต่ทำทำเอาไว้รองรับสำหรับการติดตั้งช่องจ่ายไฟ ยู เอส บี นะครับแต่คันนี้ไม่มี และนี่ก็ในส่วนของชุดสวิตช์แฮนด์นะครับ ด้านซ้ายมีไฟ pass แล้วก็ปุ่มที่คล้ายๆแบบปุ่มจอยสติ๊กไว้ควบคุม detail ชุดมาตรวัด แต่ไฟเลี้ยว ด้านขวาครับก็เป็น Kill Switch นะครับ Engine Start ในตัวแล้วก็มีไฟ hazard เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว ซี บี สามห้าศูนย์ คันนี้เนี่ยเขาจะติดตั้งตัว windshield นะครับนี่ติดตั้งในส่วนของ windshield หน้ามาให้ด้วย แล้วก็ท่อไอเสียเนี่ยมันจะเป็นท่อไอเสียแบบทรง P-Shooter แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว H'Ness กันบ้างนะครับตัว H'Ness เนี่ยคือจะเห็นได้ชัดว่ามีดีไซน์ที่ modern นะครับทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะ ซึ่งคันนี้เนี่ยก็จะตกแต่งมี windshield เหมือนกันกับตัว ซี บี เมื่อกี้ แล้วก็มีการ์ดแฮนด์ติดตั้งมาให้ ตัวรูปทรงถังน้ำมันเนี่ยครับถังน้ำมันเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนดีไซน์ไปนะจากตัว ซี บี สามห้าศูนย์ เฉยๆที่จะเป็นทรงแบบคลาสสิกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น
ทรงเหมือนกับพวกรถซูเปอร์โฟร์
แล้วก็สีถังก็จะเป็นแบบสีที่เรียกว่าเป็นสีเงานะครับ แล้วก็ตัดด้วยลวดลายเพิ่มเติมขึ้นมา แต่ในเรื่องของขุมกำลังเครื่องยนต์ ระบบเบรก ระบบการสะเทือนเนี่ยก็ยังเหมือนกันนะครับผมเพียงแต่ว่าตัวกระบอกโช้คหน้าเนี่ยคือจะมียางหุ้มนะครับอ่ะจะเป็นแบบมียางหุ้มนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัว ซี บี เฉยๆเนี่ยครับมันจะเป็นเป็นแกนแบบทึบๆขึ้นมาอย่างนี้เลย ตัวเบาะก็ยังคง เหมือนกันนะ เป็นเบาะ สองชิ้นนะครับที่เชื่อมติดกันและคันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวพนัก พิงด้านหลังมาด้วย แล้วก็มีตัวโครงเหล็กนะครับที่อินเดียเนี่ยเขาก็ทำเอาไว้เพื่อรองรับให้กับผู้โดยสาร ผู้หญิงนะครับนี่ฮะสามารถนั่ง แล้วก็วางเท้าออกมาด้านข้างฝั่งซ้ายตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็บริเวณ พลาสติก ชุดพลาสติกข้างเครื่องเนี่ย โลโก้ emblem เนี่ยครับก็จะสวยขึ้นนะ CB สามห้าศูนย์ H'Ness ประมาณนี้นะครับผมเครื่องยนต์ก็สามร้อยสี่สิบแปด ซีซี หม้อลมเหมือนกัน มาตรวัดตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ชุดมาตรวัด ชุดสวิตช์ไฟซ้ายขวาเนี่ยก็คือจะเหมือนกันเลย
จุดแตกต่างของตัว H'Ness อีกหน่อยก็คือในเรื่องของกรอบไฟท้าย จะเป็นกรอบใสและก็ท่อไอเสีย ปรับจากทรง P-Shooter มาเป็นเมกะโฟน
โอเค เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างคุณอยากให้ สองคันนี้มาจำหน่ายในไทยไหมครับยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ ต้องบอกว่ารถ Honda ที่อินเดียเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคือไม่สนใจเลยแหละถ้าสนใจจริงๆก็น่าจะมีแค่ Line Up CB สามห้าศูนย์ ตัวนี้ตัวเดียวเพียงเท่านั้นนะครับเอาว่าคุณอยากให้เข้ามาจำหน่ายไหมแล้วคิดว่าถ้าให้เข้ามาจำหน่ายเนี่ยราคาเท่าไหร่ยังไงก็ คอมเมนต์บอกพวกเรากันไว้ได้เลยครับแล้วเดี๋ยวยังไงผมจะมานำเสนอคลิปรายละเอียดอื่นๆกันต่อฝากติดตามที่ Channel MotoRival ของเราไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมพลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย